สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Adventure 12 ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยีและการผจญภัยที่ไม่สิ้นสุดวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยและทรงพลังที่สุดในโลกที่ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin และได้ถูกขนานนามว่าเป็นเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคต นั่นก็คือ Lockheed Martin F-35 Lightning II เวอร์ชันปี 2025 ที่มีการอัปเกรดและพัฒนาหลายด้านเพื่อให้กลายเป็นกำลังสำคัญของกองทัพทั่วโลก F-35 Lightning II หรือที่หลายคนรู้จักกันในฐานะเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถรอบด้านทั้งการรบในอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการปฏิบัติการข่าวกรองมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่คือแพลตฟอร์มที่รวมเทคโนโลยีล้ำสมัยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ที่มองไม่เห็น การสื่อสารเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ และระบบควบคุมการบินที่แม่นยำสูง ปี 2025 นี้ F-35 ได้ผ่านการอัปเดตหลายด้านที่ทำให้สมรรถนะดีขึ้นกว่าที่เคย ดีไซน์ของ F-35 ยังคงเอกลักษณ์เครื่องบินล่องหน รูปทรงที่ถูกออกแบบเพื่อให้มีค่าการสะท้อนเรดาร์ต่ำที่สุด ปีกที่ปรับองศาได้อย่างลงตัวเพื่อรองรับทั้งการบินด้วยความเร็วสูงและการบินแบบซ่อนตัว ระบบเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F135 ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงขับมากขึ้น พร้อมทั้งประสิทธิภาพด้านการเผาผลาญเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น ทำให้มันสามารถบินได้ไกลขึ้นและนานขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน การบินขึ้นในระยะสั้นและการลงจอดในพื้นที่จำกัดยังคงเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่น โดยเฉพาะรุ่น F-35B ที่ใช้เทคโนโลยีการยกตัวแนวดิ่ง ในด้านเทคโนโลยี F-35 ปี 2025 มาพร้อมกับระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกันในระยะที่ไกลขึ้น และยังคงรักษาความสามารถในการป้องกันการถูกตรวจจับจากศัตรู ด้วยการออกแบบให้สัญญาณสะท้อนกลับไปยังเรดาร์ข้าศึกต่ำมาก ระบบ Distribute Aperture System หรือ DAS ที่ติดตั้งกล้องอินฟราเรดรอบตัวเครื่องช่วยให้นักบินสามารถมองเห็นภาพ 360 องศาได้ทันทีโดยไม่ต้องพึ่งกระจกหรือตัวเรือ เครื่องบินยังเชื่อมโยงข้อมูลผ่านเครือข่ายการสื่อสารลิงก์ 16 และระบบข้อมูลใหม่ที่ใช้ AI ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ ในห้องนักบินของ F-35 ปี 2025 ยังคงความล้ำสมัยด้วยจอภาพสัมผัสขนาดใหญ่ที่รวมข้อมูลทุกอย่างไว้ในที่เดียว หมวกนักบินรุ่นใหม่สามารถแสดงผลภาพเสมือนจริงแบบเรียลไทม์ให้การควบคุมทุกอย่างเป็นไปอย่างแม่นยำและสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเป้าหมายการตรวจสอบสถานะเครื่องหรือแม้กระทั่งการนำทางผ่านพื้นที่ที่ซับซ้อน ทุกอย่างสามารถทำได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ระบบอาวุธของ F-35 ได้รับการอัปเกรดเช่นกันมันสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ AIM-120D และ AIM-9X รวมถึงขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินอย่าง Joint Strike Missile และระเบิดนำวิถี JDAM ในปี 2025 ระบบการบรรทุกอาวุธภายในลำตัวได้รับการปรับปรุงเพื่อให้สามารถบรรทุกอาวุธได้มากขึ้นโดยไม่สูญเสียคุณสมบัติในการล่องหนและยังสามารถบรรทุกอาวุธภายนอกได้หากต้องการเพิ่มพลังการโจมตีในภารกิจเฉพาะ สมรรถนะการบินของ F-35 Lightning II ปี 2025 นั้นน่าทึ่งมันสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่าแมท 1.6 หรือประมาณ 1,975 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการไกลเกิน 2,200 กิโลเมตร และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อขยายขอบเขตภารกิจได้ไม่จำกัดการบังคับควบคุมที่เหนือกว่าทำให้นักบินสามารถทำภารกิจได้ทั้งในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยการรบกวนสัญญาณ ในปี 2025 Lockheed Martin ยังได้พัฒนา F-35 ให้รองรับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยมากขึ้น เช่นการรบกวนสัญญาณศัตรูการเข้าควบคุมข้อมูลและการป้องกันการโจมตีด้วยอาวุธนำวิถีระบบ AI ถูกนำมาใช้เพื่อช่วยนักบินตัดสินใจได้เร็วขึ้นและแม่นยำขึ้น ลดภาระงานของนักบินลงอย่างมาก และทำให้ F-35 กลายเป็นเครื่องบินที่นักบินคนเดียวก็สามารถควบคุมภารกิจที่ซับซ้อนได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ความสามารถในการทำงานร่วมกับกองทัพพันธมิตรยังเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น F-35 สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินรบลำอื่นเรือรบและระบบป้องกันภัยทางอากาศได้แบบเรียลไทม์ ทำให้มันเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายการรบยุคใหม่ที่ไม่มีใครสามารถประเมินค่าได้ การดูแลบำรุงรักษาของ F-35 ในปี 2025 ก็ถูกพัฒนาขึ้นด้วยระบบ ALIS หรือ Autonomic Logistic Information System ที่ถูกอัปเกรดให้มีความแม่นยำมากขึ้นในการตรวจสอบสภาพเครื่องบินทุกลำแบบดิจิทัล ทำให้การบำรุงรักษามีประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่ายระยะยาว หลายประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาได้เลือกใช้ F-35 เป็นกำลังหลักไม่ว่าจะเป็นอังกฤษญี่ปุ่นอิสราเอลอิตาลีเกาหลีใต้และประเทศอื่นๆ โดยแต่ละประเทศสามารถปรับแต่งเครื่องบินให้เหมาะสมกับความต้องการเฉพาะด้านได้ และปี 2025 ก็เป็นปีที่หลายประเทศเริ่มนำ F-35 รุ่นใหม่ไปใช้งานจริงในกองทัพของตน Lockheed Martin F-35 Lightning II รุ่นปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่คือสัญลักษณ์ของอนาคตทางการทหารที่รวมเอาเทคโนโลยีทุกแขนงเข้าไว้ด้วยกัน ทั้งความเร็วความแม่นยำความล่องหนและการทำงานร่วมกันในเครือข่ายที่ไร้รอยต่อ และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดสเปคและคุณสมบัติที่น่าทึ่งของ Lockheed Martin F-35 Fighter Jet ปี 2025 ที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหานี้และอยากติดตามเรื่องราวของเทคโนโลยียานยนต์และการผจญภัยแบบเจาะลึกเพิ่มเติม ฝากกดติดตามช่อง Auto Adventure 12 ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชัน SEO Friendly พร้อมแท็กคำค้นและ Time Chapter แบบที่คุณเคยขอกับรถยนต์ไหมครับ จะได้เอาไปลง YouTube โดยตรงเลย